ข่าวต่อไปคุณ
ค่ะข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวของหนุ่ม Weir บ้าง
ฮะ
เขาก็ช่วงหลังๆเขามีข่าวเมาส์อยู่กับแบบสาวคนนู้นคนนี้บ้างนะคะคราวนี้เนี่ยเขามีรูปคู่ออกมา
ฮะ
แล้วก็มีประเด็นมาถามว่าคนที่ถ่ายรูปคู่กันเป็นสาวแท้หรือสาวเทียม
อืม โอ้กำลังมาแรงนะ
เออ
เทรนด์นี้กำลังมาแรง
สาวเทียมเดี๋ยวนี้เขาสวยกว่าสาวแท้เนาะ
ฮะ
อืม
มองไม่ออกครับบางที
ใช่ค่ะ
รู้ได้ไงครับ
วันเกิด
ไม่ได้ให้อะไรรู้ใช่ครับ แต่ไม่ได้ให้อะไรครับ
จริงๆว่าผ่าน
ไม่ได้ไปไหนเลยครับผม ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ผมก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายอยู่แล้วที่อย่างอย่างที่บอกไปก็แบบอาจจะแบบ รู้ว่าเป็นวันเกิดเขาอะไรเงี้ยแต่ก็แบบไม่ไม่ได้แบบมีไปกินข้าวหรือว่า มีของขวัญไม่มีครับไม่มี
เลิกคุยกันเลยหรือเปล่า
ก็อืมก็ก็ติดต่อบ้างแต่ว่า ก็เหมือนเดิมอ่ะก็แบบเหมือนเหมือนเหมือนเวลาคุยก็คุยปกติเพราะว่าแบบมันไม่ได้มีอะไรนี่เนาะ
พี่ถามเรื่องเรื่องรูปนิดนึงรูปอ่ะ ที่ถ่ายอ่ะ เป็นใครอะไรยังไงหลายคนแล้วสงสัยอ่ะ
อ๋อจะโกรธนะคือไม่รู้จักจริงๆก็อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่มาขอถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยวันไหนมีโอกาสไปช้อปปิ้งเงี้ยก็จะมีมาละกล้องหน้ากล้องหน้า พี่เวียค่ะ ก็จะถ่ายรูปแบบเยอะเหมือนกันก็คงอาจจะเหมือนกับว่า หลุดจาก Facebook หรือเปล่า
ว่าคนนั้นเป็นสาวประเภทสองเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ สวยนะ ตอนนี้สาวประเภทสองสวยนะครับก็ถือว่าแบบหน้าตาดี
ไม่ชัดเลยได้ยินแต่เสียงเพลงตกลงใช่ใช่ปะ
เขาให้ฟังเพลง ตกลงก็
อืมคุณนี่
เขาก็ถามแบบข่าวรู้ได้ยังไง
โอ้แต่นี้มองไม่ออกจริงๆมองไม่ออกจริงๆบางทีแบบโอ้โหยิ่งอินสตาแกรมนี่นะพอดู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 ก็ยังเหมือนผู้หญิงอยู่ดีอ่ะ
อืม จริง สวยกว่าสวยกว่าคือเป็นผู้หญิงยอมชิดซ้ายเลยนะคะ
สวย คุณต้องยอมอ่ะแต่คุณเป็นผู้หญิงเป็นนางเอกแถวหน้าคุณห้ามยอม
ก็ยอม ไม่แต่เรายอม คือตอนนี้มีอยู่สองประเด็น คือประเด็นหนึ่งเขาก็บอกว่าสาวประเภทสองนี่สวยกว่า
ฮะ
อีกประเด็นหนึ่งเขาบอกเราเหมือนสาวประเภทสอง
เหมือนฮะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ตัดสินใจไม่ถูกเลย
<laughs>
ไม่รู้จะเลือกอันไหน